โลก SME ต้องลดพิเศษนะ
ก็ สามพันก็3,000 บาท
3,500หรือ3,000 บาท
ค่ะ
โอเค
3,000 บาท
ครับรีบนะฮะ3,500หรือ3,000 บาทมีระบบดิจิทัลนะฮะรักษาความเย็นได้10ถึง10 12 องศานะฮะตัวต่อไปครับตัวต่อไป
12 ตัวนี้เป็น เครื่องทำผ้าเย็น
เครื่องทำผ้าเย็นเครื่องทำผ้าเย็นนะฮะ
ค่ะ อันนี้จะเหมาะในใช้ในร้านอาหารภัตตาคาร
อ๋อครับครับ
โรงแรม นะคะอย่างเวลาเราเข้าไปในโรงแรมเนี่ยจะมี welcome drink ใช่ไหมคะ
ครับครับ
นะคะมีน้ำมาแก้กระหายตรงนี้ก็จะเพิ่มอีกตัวนึงก็คือมีผ้าเย็นให้
ครับอ๋อมีผ้าเย็นให้
อันนี้ยกตัวอย่าง
ทำงานไงฮะทำงานไม่ท่านทำมีอะไรกันมาเห็นมีปลั๊กอยู่นี่ตัวนี้ยังไม่เสียบนะ
ก็ใส่น้ำนะคะข้างในจะมีกระป๋องน้ำนะคะ
ข้างในมีกระป๋องน้ำอ๋อแต่ป๋องน้ำตัวนี้
ใส่น้ำนะคะแล้วก็ใส่ผ้าซึ่งเป็นม้วน
คือน้ำนี่เราใส่ไปในนี้ง่ายๆใส่น้ำในนี้เป็นน้ำอะไรน้ำสะอาดน้ำทั่วไปนะ
น้ำสะอาดไป
ใส่ในนี้นะมาเติมน้ำเข้าไปเนี่ยนะแล้วก็ปิดฝาถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วไงต่อ
ก็ความลงในช่องของเฉพาะของมันนะคะ
อ๋อ คว่ำลงในช่องนะฮะช่องนี้นะ
ค่ะ
ช่องนี้ใส่เข้าไป
มีช่องเดียว
ครับผมครับได้ไงต่อฮะ
<laughs> นะคะแล้วก็เอาม้วนผ้านะคะ
ไหนครับ
เอาม้วนผ้านะคะ
อ๋อนี่
ม้วนใส่
อ๋อนี่ม้วนผ้า
ค่ะ
อ๋อม้วนผ้านี่นะนี่คือม้วนผ้าอันนี้เรียกม้วนผ้านะฮะ
ค่ะ
อ๋อจะมีแกนอยู่นะฮะมีแกนสองข้างนะฮะ
ค่ะ ก็สะดวกค่ะอันนี้ใส่ง่าย
ผ้านี่ใส่เข้าไปอย่างนี้
ค่ะ
เป็นม้วนๆนะฮะ ผ้านี่ก็หนาพอสมควรนะใส่เข้าไปตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
แหมพอดีมันอยู่สูงเหลือเกิน ใส่เข้าไปปุ๊บ
ใส่ง่ายค่ะเด็ก
ใส่เข้าไปปุ๊บเราลงล็อกกันฮะ
ใส่ ค่ะ
แล้วอะไรป้อนตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ป้อนเข้าไปในช่องของค่ะ
ถูกไหมฮะ เดี๋ยวนะผมป้อน เข้าไปในร่องนี้แค่นั้นเอง
เท่านั้น
ป้อนถึงต้องสุดไหมฮะ
ลงมาค่ะประมาณนั้นค่ะ
สุดโอเคแค่นั้นเองแล้วไงต่อฮะ
ก็เสร็จก็ปิดฝา
ปิดฝาปิดฝา
นะคะปิดฝา
แล้วไงต่อ
แล้วก็ปุ่มร้อนเย็น
ผมร้อนเย็นร้อนหรือเย็นได้นะฮะ
ใช่ใช่
เลือกได้นะฮะแล้วเสร็จแล้ว
ค่ะแต่บ้านเราเขาก็จะนิยมเป็น อย่างถ้าเป็นในภัตตาคาร
ครับ
ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะนิยมผ้าร้อน
อ๋อนี่มันผ้าร้อนอ๋อ
หรือพวกคาเฟ่อะไรเนี่ยเขาก็จะผ้าร้อนกัน
ข่าวจะได้รู้สึกสดชื่นนะ
ใช่ค่ะ นะคะก็ปรับตรงนั้นตามที่ต้องการ
แล้วก็ยังไงแล้วก็ปิดลงไป
ไปนะคะแล้วก็ตรงนี้เราจะมีหน้าจอดิจิทัล
ดิจิทัล
บอกจำนวนผืนที่เราต้องการจะกด
ครับครับบอกจำนวนผืนตัวนี้บอกจำนวนผืนนะ
นะ คะบอกจำนวนผืนเนี่ยนะคะ
ก็คือครั้งหนึ่งเราก็จะกดกี่ผืนแล้วก็กดที่ quantity นี่
กด ตรงนี้จะโชว์ให้เห็น
กี่ผืน
กี่ผืนที่ต้องการ
ตัวนี้นี่เป็นยังไงฮะตัวนี้ราคา เห็นมันรู้สึกมัน
คือตัวนี้เนี่ยเราเปิดตัวราคามันจะอยู่ที่12,000
ทำ
บาทแต่ขณะนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะคือเราให้ใช้เครื่องฟรี
12,000บาทครับ ครับ ฮะใช้เครื่องฟรีเหรอฮะ
ใช้เครื่องฟรีโดยขอให้ใช้ผ้า หนึ่งลัง แต่ราคา
ใช้ผ้าหนึ่งลัง
2,400 บาท
2,400 บาท
ซึ่งในหนึ่งลังจะมี12ม้วน
อ๋อมี 12 ม้วนครับ
จะมีผ้า 12 ม้วนค่ะ
มา
จะใช้ทำผ้าได้ถึง200ผืน
200 ผืนหมายความว่าถ้าผมเป็นร้านอาหารหรือโรงแรมเนี่ยผมต้องการจะใช้เครื่องเนี้ยเครื่องทำผ้าเย็น POLAR เนี่ย
ค่ะ
ผมไม่ต้องจ่ายเงิน22,000 บาทไม่ต้องจ่ายเลย
ไม่ ต้องจ่ายค่ะ
เพียงแต่ว่าผมซื้อเราบอกซื้อผ้าใช่ไหม
ซื้อผ้า ค่ะหนึ่งลัง
ซื้อผ้าหนึ่งลังราคา
2,400 บาท
2,400 บาท
ค่ะ
ผมก็สามารถเอาไปใช้ได้เลย
ใช่
โอ้เยี่ยมยอดเลยเยี่ยมยอดแล้วเกิดมีปัญหามีขัดข้องอะไรเนี่ย
ก็เรามีหน่วยบริการอยู่แล้วก็
บริการได้เลย
กลิ้งมาก็
แค่เดือนละ 2,400 นั่นเองโอ้โหนี่คุ้มค่ามากเลยนะ
ใช่
ไม่ต้องซื้อนะฮะเอาไปใช้ฟรีนะเพียงแค่ซื้อผ้านั่นเองมีที่ไหนอีกแล้วไม่มีที่ไหนอีกแล้ว
ค่ะ
นะผมว่าตรงนี้เยี่ยมยอดมากเยี่ยมยอดมากนะ แล้วจะมีโปรโมชั่นอื่นอีกไหมฮะนอกจากนี้ในรายการนี้โปรโมชั่นอื่นสมมติว่าผมจะซื้อหลายตัวเงี้ยหลายตัวเงี้ย
ก็เอาอย่างนี้คือพิเศษเลยนะคะ
ครับครับ
รายการนะคะ
ครับ
ซื้อตัวตู้แช่เครื่องสำอางกับตู้เย็นเล็กนะคะ
ซื้อสองตัวเนี้ย
ค่ะแถมตัวแช่ไวน์ให้1ตัว
สองตัวนี้ แถมแช่ไวน์หนึ่งตัวเลยฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวตัวนี้เมื่อกี้บอก 3,000 ใช่ไหม
ค่ะ
ตัวนี้บอก 2,000 รวมกัน
ค่ะ
5,000 บาท
5,000 บาท
รวมกัน 5,000 บาทแถมไอ้นี่อีก 2,000 บาทให้เลยแถมมูลค่า 2,000 บาทให้ฟรีเลยเหรอโอ้โหสุดยอดราคาจากลดแล้วนะฮะทั้งหมด3ตัว
ค่ะ
7,000 บาทนะฮะลดไปอีกสุทธิเหลือแค่
ค่ะ
5,000 บาทก็คือว่าซื้อแค่2ตัวแถมตัวนี้ตัวหนึ่ง
แถมตัวนี้ให้ฟรี
โอ้โหรีบด่วนนะฮะโทรมาตอนนี้นะฮะด่วนด่วนด่วน
มีจำนวนจำกัด
มีจำนวนจำกัดเดี๋ยวผมจองก่อนเลยผมจองก่อนเลยโอเคนะฮะโอ้สินค้าทั้งหมดทั้งปวงนี่ยอดเยี่ยมจริงๆครับผมเหลือเชื่อจริงนะฮะเอาสินค้าอยู่กับนาโนเทคโนโลยีของญี่ปุ่นเนี่ยมีพัฒนาการใหม่ๆมีอะไรสินค้าดียอดเยี่ยมเพราะว่าญี่ปุ่นนี่เป็นผู้นำของเทคโนโลยีจริงๆนะวันนี้ผมมีสินค้าอยู่ 5-6 ตัวเนี่ยวันหลังมีสินค้าใหม่ๆเรียนเชิญคุณโสภิตาอีกครั้งนึง
ยินดีค่ะยินดี
นะมาแนะนำสินค้ามาทำโปรโมชั่นกับเรานะฮะ
ได้ค่ะได้
โอเคนะครับขอบคุณมากครับคุณโสภิตาวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วงหน้าพวกผมนะครับในช่วงว่าด้วยกลยุทธ์นะครับ
ทุกขั้นตอนของเคล็ดลับการประกอบธุรกิจเข้าใจง่ายแบบพี่สอนน้อง จากประสบการณ์ตรงในเชิงธุรกิจของดร.วิลเลียมวูมาเป็นหนังสือสอนน้องให้เป็นเถ้าแก่ 1 และ 2 ราคาชุดละ 399 บาท แถม VCD 2 แผ่นบรรยายประกอบ โทรสั่งซื้อได้ที่ 016372143 024165700 การเป็นเถ้าแก่ง่ายกว่าที่คุณคิด หมดเปลือกทุกขั้นตอนกับกลยุทธ์ธุรกิจ หนังสืออัวจะเล่าให้ลือฟังเล่ม 1 และเล่ม 2 กลยุทธ์ธุรกิจและเถ้าแก่อัจฉริยะ โดยดร.วิลเลียมวูเปิดเผยทุกกลยุทธ์ธุรกิจแบบหมดเปลือก ราคาชุดละ 399 บาท โทรสั่งซื้อได้ที่ 016372143 024165700
ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงของว่าด้วยกลยุทธ์นะฮะพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะในช่วงนี้เนี่ยผมก่อนที่จะพูดถึงว่าด้วยกลยุทธ์ผมต้องอยากจะวิเคราะห์ธุรกิจของ หน้ามหัศจรรย์ของคุณโสภิตานะฮะอุรารุ่งโรจน์ที่มาคุยเกี่ยวเรื่องของ ตู้เย็นไมโครชิป POLAR เมื่อกี้นี่นะฮะ ผมจะวิเคราะห์อย่างนี้ฮะ <coughs> คือว่าในธุรกิจ ที่ผมเคยเรียนให้ทราบนะฮะในความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในระยะสั้น ระยะกลางและระยะยาวเนี่ยนะฮะในระยะสั้นนี่นะ เราก็ควรจะมีการบริหารประสิทธิภาพของ resources หรือว่าทรัพยากรนะในบริษัทนะใช้ให้เกิดคุ้มค่าที่สุด หรือเขาเรียกว่า asset management นะในการบริหารทรัพย์สินให้คุ้มค่าที่สุด ใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด ไม่ให้มีสูญเสียนะไม่กระทั่งสูญเสียทั้งเวลาทั้งวัตถุดิบทั้งทรัพยากรต่างๆนะหรือแม้ทั้งกำลังคนไม่ให้สูญเสียเลย นั่นก็คือการทำกำไรในระยะสั้น การทำกำไรในระยะกลางก็คือการ สร้างลูกค้าสัมพันธ์นะหรือเขาเรียกว่า CRM นั่นเองนะ Customer Relationship Management การตลาดหรือการบริหารลูกค้าสัมพันธ์นะฮะก็คือการบริการเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ลูกค้าเกิดความประทับใจนะกับองค์กรของคุณ แล้วก็เป็นลูกค้าของคุณตลอดชีวิตตลอดชีพ เรียกว่า whole life customer หรือว่า lifetime customer นะฮะ ซึ่งจะทำให้ผลกำไรของเราเกิดความต่อเนื่อง ไม่ต้องไปคอยหาลูกค้าใหม่นะอันที่ 3 คือ ระยะยาวก็คือการกำไรระยะยาวก็คือการ innovation ตัวนี้นะฮะคุณโสภิตามีจุดเด่นในเรื่องนี้ก็คือว่าเรื่องของ innovation อย่างมากเลย ก็คือไปจับมือกับญี่ปุ่นนะฮะญี่ปุ่นเขามีการทำค้นคว้าวิจัยกันมากในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆฉะนั้นในเรื่องของนาโนเทคโนโลยีอย่างนี้ จะทำให้เกิดการผลกำไรในระยะยาวนะฮะโดยที่จะมีสินค้าใหม่ๆมาป้อนอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะฮะจะทำให้ธุรกิจเนี่ยมีเลือดหล่อเลี้ยงตลอดนะฮะมีสินค้าใหม่ๆมาทำให้ เป็นผู้นำในตลาดได้ แต่ว่าจะเป็นตลาดเฉพาะตลาด niche หรือตลาดในสินค้าใหม่ๆนะฮะอันนี้ก็ขอเสนอแนะว่า จุดเด่นของคุณโสภิตาในเรื่องของการทำกำไรระยะยาวเนี่ยนะควรจะเสริมในเรื่องของการ ทำกำไรระยะกลางก็คือ CRM เข้าไป หรือการบริหารทรัพย์สินภายในนะให้ได้ผลในระยะสั้นเนี่ยก็จะ perfect มากเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าเนี่ยควรจะมีการเพิ่มอยู่เรื่อยๆนะเพื่อที่จะเกิดความสนใจและเป็นผู้นำตลาดอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจะทราบอยู่แล้วว่าสินค้าประเภทนี้เนี่ยอาจจะมีคู่แข่งในอนาคต แต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพจากญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะสามารถเป็นผู้นำได้ในตลอดกาลนะถ้าเราไม่ไปลดคุณภาพซะนะโดยเฉพาะไอ้ส่วนอื่นๆอีกก็คือว่า ควรจะ ทำการตลาดนะในหลายช่องทางดังการทำการตลาดของคุณสุวิตาที่ว่าจะเป็นทำการตลาด โดยตรงนะเป็น direct marketing นะคือขายให้ผู้บริโภคโดยตรง ควรจะมีการผ่านช่องทางการตลาดอื่นๆอย่างเช่น ตามห้างต่างๆนะหรือแม้กระทั่งอาจจะ เป็นช่องทางที่ในด้านอุตสาหกรรมร้านอาหารหรือว่าโรงแรมนะซึ่งมีหลายตัวที่น่าใช้ตู้เย็นเนี่ยจะใช้ในสปาก็ได้ ใช้ในร้านอาหารก็ได้ ใช้ในห้องพักโรงแรมก็ได้ถูกไหมฮะหรือว่าในคาราโอเกะก็ได้อย่างพวกไอ้เครื่องแช่ไวน์นะฮะหรือแม้กระทั่งเครื่องสำอางเนี่ยใช้ในกลุ่มเครื่องสำอางขายเครื่องสำอางก็ได้เป็นของแจกของแถมได้นะอันนี้ได้อีกหลายช่องทาง